สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านของกูเองนะเนี่ย The Bass Shop นะคนร้อยกว่านะวันนี้ก็จะมาสอนยิงเบอร์ฟรีนะ โอเคอันดับแรกพวกมึงนะเข้ามาที่ตรงนี้รับยศเลยเสร็จแล้วพวกมึงก็เลื่อนลงมา นี่ก็จะเจอพวกราคายศเติมตังค์ เอ๊ะเติมเงิน อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้นะ นี่ก็จะมีสามโซนนี่ ยิงเบอร์ฟรี นี่ยิงเบอร์ วี ไอ พี อันนี้ต้องรอก่อนมา webhook อ่ะอันนี้ก็เจ๋งนะเนี่ยโอเคพวกนี้น่ะกูซื้อมาหมดเลยนะเนี่ยกดยิงเบอร์นะ ชึบนี่ก็เปิดที่ใส่เบอร์นะ ใส่เบอร์ไปนะประมาณ แบบ อ่ะใส่ไป สี่สิบ โอเคนะนี่ยังได้สี่สิบนะ ทั้งสุดสี่สิบนะอ่ะยิงแล้วเรียบร้อยนะครับนี่มีก็มี แอล จี ให้ทุกคนดูได้นะเนี่ยว่าเจ๋งเลย นี่ หรือว่าอันนี้ก็ร้อยเจ็ด เอ พี ไอ มีโทรด้วยนะก็เจ๋งนะนี่ก็จะเป็น สำหรับ webhook อันนี้ใช้ลิงก์ webhook ในการใช้งานนะจะเริ่มไปพูดอะไรแล้วก็ได้โอเคแค่นี้แหละผมมาสอนพวกมึงยิงเบอร์นะอ่าพวกมึงชอบใช่ไหมล่ะ ก็ถึงแล้วยิงเบอร์นะพวกคุณก็มาดูเวลาเปิดบอร์ดได้นะนี่แจ้งเตือนบอร์ดนะตรงนี้นี่อ้าวบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจุ๊บว่าบ๊ายบายครับเข้ามาดิกูเยอะๆเดี๋ยวกูทิ้งลิงก์ให้ดังใต้คลิปแล้วกัน ไอพวกหิวตะเอ้ยไอพวกหิว ไปละบุยบุย